นี่เอ้ยถามไว้สมมติว่าค่าดองลาวเฮานี่สิประมาณเท่าใดจ้ะวะ
อ้าว
<laughs> ถามเพิ่นไว้หั้นนะว่าค่าดองสาวพรเท่าใด อ่ะเอาเงินกีบเฮานี่ล่ะน้องเอ้ย เนาะเพิ่นยิ้มปิดจ้ะบัว
ถึกใจบ่นี่เนาะ
เขินเขินถือใจแล้วบอกโลด
สิบอกอยู่ว่า
เออเนาะสมมุติซื่อๆเนาะ
เอายัน
สมมติ
แม่
แต่ถ้าสมมติเจ้าเจ้าสิเว้าเท่าใดอะเอ้ยถาม
เอาเพิ่นบ่ว่าให้บ่ว่าแพงหรือ
จังว่าเจ้าก็เว้าเบิ่งเนาะ
สมมุติเนาะ
โดยแม่นเฮาสิเว้าว่า
เอากัน
สมมุติได้จ้ะพอเนาะ
แล้วแต่เนาะเอาเอาสามสิบล้านพอบ่หลายดอก
สามสิบล้านบ่ โอ้มีงัวอยู่บ่เนาะ
ก็มีแล้วเนาะคันคันเพิ่นบ่อยากกินก็บ่เอา
เป็ด โอ้
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้ว โดยก็มาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้ก็ มาเฮือนสาวพรเพิ่นคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็บ่ได้มาหลายมื้อแล้วเนาะตั้งแต่พุ่นแหละมาหาสาวพรเพิ่นนี่ตั้งแต่ มีอ่าหนุ่มฝั่งไทยมาหาสาวพรเพิ่นเนาะ หลังจากอ้ายเพิ่นเมื่อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวพรกับอ้ายเพิ่น ยังอ่า โทรโอลมกันคือเก่าบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางอ้ายเพิ่นบ่อยากมาอีกบ่หรือว่าจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มามื้อนี้ก็ พอดีสาวพรเพิ่นอยู่เฮือนพอดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นจังใด เครื่องนี่เอาขึ้นห้างเรียบร้อยแล้วบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวจังใดก็เข้าไปโอลมกับสาวพรหรือว่าเข้าไปทักทายสบายดีกับสาวพรเพิ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย
สบายดีเด้อสาวพร
สบายดีสาวพร
เออสบายดี
เจอกันอีกแล้วครับ
เลย เจอกันอีกแล้ว
เด้อ
อ่าคือตั้งแต่
ตั้ง หนุ่มไทยมาผลบ่
หนุ่มไทยไหม
โดย
อืมค่อยบ่ได้ขอบ่ได้มาเนาะสาวพรเนาะ
เจ้าเจ้ามาโดดนะเจ้าบ่ได้มาโดด
แม่น
เป็นหยังนะสอบถาม
นะเจ้า
อ
สาวพรน้ำหลังก็ได้ดอืกเป็นจังใด
ม เป็นจังไดสะหนุ่มไทยมาน่ะ
ทางง่ายเพิ่นโทรมาอยู่บ่
เพิ่น
ตั้งแต่เพิ่นเมื่อเพิ่นโทรมาอยู่บ่
ทักมาอยู่แต่บ่ได้โทรด้อก
โอ
เป็นจังใด
ก็คือเก่าแล้วสิว่าจังไดเนาะ
มักอยู่บ่มักเพิ่นอยู่บ่เพิ่นมาฮอดเฮือนฮอดซานน่ะ
ก็ ก็ว่ามักก็ยังบ่ทันถึงขั้นว่ามัก
โอ้ <laughs> เบิ่งใจกันไปก่อนบ่
โดย
อืมโดย เห็นว่าเห็นว่าเพิ่นมามาหยังเนาะมาขอบ่แล้วได้คุยกันก่อนบ่ว่ายังเคยคุยกันนะบ่
ก็คุยธรรมดานี่แหละ
แต่ก่อนสิมาหั่นนะ
แม่นก็ถามไถ่กันซื่อๆก็บ่ได้คุยเรื่องความรักอิหยังดอก
โอ้ โดยโดย อืมโดย คือว่าเพิ่นก็มาหลายมื้ออยู่เนาะ
โดย
สองมื้อหรือสามมื้อ
โอ้สองสามมื้อพู้นแหละ
อืมใจปั้มบ่ดี
พาไปหาขุดกบเลยเนาะ
อืม
โดย
กระปูนี่มือ
กระปูนี่มือบ่
ได้สาวบัวก็ไป
โอ้
กระปูนี่มืออ้ายเพิ่น
แล้วก็ซิดแล้วบ่ฮะ
โอ้ชิดเลย
เพื่อถือสาวพรเลยโอ้ยคอยโดนืบอกให้สาวพรนั่งลงบัดทั้งอ้ายบัดชิดพอดีเกือบแม่นถือสาวพรนี่เนาะคือคู่น้อยเนาะสาวพรเนาะ
อ ม อ
คัน
แต่
ืม
คันถึกเนี่ยโอ้ยบอกสะบัวหับควันนั่นแหละ
ฮะ
เจ้าหับควันแล้วคันถึกเขาเนี่ย
โอ
เอ้าบ่บ่แม่น้อ้ายเพิ่นบ่
บอกแล้วเจ้าสั่งเงินนะเขานั่งเนาะ
อ้าวเราก็บ่ฮู้ว่าทางอ้ายเพิ่นสิชิดเพิ่นเด้
เอ อ อ่ะนั่งนั่งสิบ่
แม่นะเจ้านั่ง
แม่น
อืม
ลงไปละ
โอ
เพราะว่าทางสาว้พรยืนทางอ้ายเพิ่นนั่งนะยันว่าแบบเนาะคนเฮาเออ
อืม อืมนั่งเป็นหมู่เพิ่น
แม่น
ให้กำลังใจกันเพิ่นขุดกระปู
เลย
ซั่นซะเนาะ
เลย
<laughs> ได้ได้กบจักโตมื้อนั้นค่ะ
ได้ได้ตัวหนึ่ง
อืมพอดีป่นชูเพิ่นกินอยู่บ่
บ่ได้ปนและกินปลามื้อนั้นเนาะ
โอ้มื้อนี้กินปลาบ่
แม่นพอดีปล่อยปลาเด้น้ำหนองเนาะ
เลย
อ
เพราะว่าสิเก็บืปูเก็บปลาทางเขาพอสิมานอนเรือนเนาะ
ม
แม่น
แล้วพอพ่อเขามานอนเฮือนแล้วบ่
เข้าแล้ว
อืมโดยโดย <laughs> นี่แหละเนาะสาวลาวบ่าวไทย
เป็นจังได๋เจ้าทางอ้ายเพิ่นสิมาดินมาหยังอีกอยู่บ่
ก็ยังบ่ได้ถามเพิ่นเนาะก็เวียกคนร้ายเพิ่นก็บ่ได้สู้ทักมาดอก
อื ม โดย ก็สิถามว่าสาวพรมักเพิ่นบ่ก็บ่ทันว่าเนาะบ่มักก็บ่ว่าเนาะ
เลย เลย
แต่แบบ เอฟ ซี ทางอื่นได้ค่ะแบบ เพิ่นบ่ได้อันอยากมาอีกบ่เพิ่นว่าอยากมาดินน้ำสาวพร
ก็ ก็ยังบ่ทันได้เว้าเนาะ
อืมโดยต้องร่วมกันไปก่อนเบิ่งกันไปก่อนเนาะ
เลย
โดยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ลุ้นอยู่ว่า
อืม
หนุ่มทางใดเด้สิมาอีกเนาะเฮาก็ลุ้นอยู่เฮาก็รออยู่
สาวพรนี่ก็บ่ธรรมดาเด้
ว่า แม่นๆมาดู
เอฟ ซี มาหาเพิ่นนี่ ดู
แม่น
จักคนเลยสาวพร
ก็
ทางลาวเฮานี่ก็มาได้มื้อนั้นก็มาเนาะ
อ
แม่นื
ม
มาถามก็
สามสี่คนนะสี่คน
แม่น
สี่ได้เนาะ
แม่นก็
อืม
มาถามก็บ่ได้ไปถามไกลได้เนาะพอดีมาถามอยู่บนเฮือนสาวพร
แม่น
พอดีเจอเฮือนสาว
โอ้เจอเลย
แม่น
อืม
โอ้ยถามถึงหม่องเลย
คนบ้านใดน่ะสาวพร
บ้านใดวะเฮาก็ ลืมแล้ว ก็บ่ไกลดอกแบบว่า
อืมเพิ่นก็มาแวะเล่นแวะเที่ยวนี่แหละเนาะ
แม่นแม่น
อืมอืม แหละ สาวพรคนดัง <laughs> ผู้ใดไปก็
เพิ่นว่า
มาแวะเนาะ
เห็นในกล้องเฮานี่ก็คือเพิ่นว่าตัวใหญ่เนาะสาวพรบัดมานี่เพิ่นืว่าสาวพรนี่ตัวน้อยๆแม่นคนตัวน้อย
อ ม เพิ่นบ่ใหญ่ ตัวน้อยหุ่นดีเด้เนาะ
ยิ้มเก่งอารมณ์ดี
แม่นอารมณ์ดีๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น แม่น
สมชื่ออยู่ดอก <laughs> แต่เพิ่นเด่นตลกบ่เป็นคือสาวพรนักวิจารณ์เด้
แม่นบ่โอ้
แม่น
แม่นแม่น
<laughs> สาวพรบ่แม็กนี่เอ้อเนาะ
แม่น
เล่นตลกเป็นนะเรา สาวพรนี่มีแต่ เอฟ ซี หรือว่าบ่าวไทยบ่ได้มาหาเพิ่นบ่แม่นสามหนุ่มแล้วบ่บ่าวหนุ่มไทยนี่
แม่นแม่นซ้ำ
เนาะ
โดย
อืม มาแต่ละคนก็เว้าเรื่องความฮักอยู่บ่น้อง
ก็เพิ่นบ่ได้เว้าเนาะ
บ่ได้เว้าบ่
มาเยี่ยมมายามมาลิ้นมาหัวกันซื่อ
โอ้ <laughs> โดย อืมนั่นแหละพี่น้องเลยเนาะไปมาหาเวหาสู่กันเนาะเพราะว่าเฮือนสาวพรนี่ก็แคมทางเด้
โดย โดย
แม่น
ทุกคนก็แวะมาอุดหนุนแล้วก็เห็นใน
ถ้าคือ แม่นก็คือตอนนี้ก็หน้าชาวพรเพิ่น
แล้วเรียบร้อย
แล้วเรียบร้อยแต่ก็ถ้าว่า หนุ่มเนาะหนุ่มไทยหรือว่าเพิ่นอยากมา
กุดกระปูบ่
หรือว่าอยากมาดินน้ำสาวพรก็คือว่ามาได้เนาะช่วงนี้ก็
โดย
เลย
สาวพรทางเฒ่าพ่อกำลังเฮ็ดเฮือนเนาะ
โดย
เฮ็ดเฮือนของสาวพรเอง
อาเจเทือนละบ่
ใกล้แล้ว
อ่า ทางไหนเฮ็ดเทือนหรือว่าเงินเจ้าเองบ่เนาะ
ก็เงินตัวเองนี่แหละ
โอ้ลูกขายข้าวบ่
อืม
ขายข้าวขายสิ่งของในเฮือนนี่แหละ
โอ้ยันว่า
ขายจักสอบเลยตูนจักสอบเลยสาวพร
ก็หลายเติบอยู่
อ
อืมพอแบ่งกันอืยู่บ่ล่ะ
ม
ก็มาแบ่งใครอยากได้กันเนาะ
<laughs> และซื้อกระเบื้องบ่มุงน่ะซื้อแล้ว
ก็หยอก
โดยก็ยังไม่ได้ซื้อก็คิดว่าสิ
โอ้แต่ว่าสิเอากระเบื้องมันบ่อืมก็สิหลายเติบอยู่ดอกเนาะ
โดย ก็หลายเติบอยู่
อืมมุงหลังคาแล้วก็มีแต่โบกเทพื้นเนาะ
โดย
บานประตอกประตูก็คือแล้วเลยนะบัดนี้ หากก็ยังหลายอยู่ดอกเนาะ
ก็ยังหลายอยู่ก็หาเทื่อละน้อยเนาะ
แม่น โดยมุงไม้เนาะดีกว่าเพิ่นสิผุสิหยังเด้
แม่นแม่น
ใครอยู่หรอกเนาะทางเฒ่าพอเฮ็ดเอง ทางสาวพรบ่ได้ไปจ้างแบบ
<laughs> พ่อบ่เฮ็ดน่ะ
โดย
อืมเพิ่นเป็นช่างเนาะ
แต่เจ้ามาเฮ็ด
โดย
สาวพรก็เป็นคนจับไม้จับหยังให้บ่
จับพอจับได้ได้อยู่
อืมพอแล้วมื้อหน้าพอแล้วมื้อใดเฮ็ดสิมาจับซอยดอกเนาะ
โดย
ผสมปูนบ่เจ้าว่าเป็นผู้ผสมปูน
มุงหลังคา
เอ้าต่อไปจะผสมปูนแหละ
ได้อยู่ผสมได้อยู่
โน้ได้บ่ อืม เก่งเด้
แม่น
ข่อยซาว่าเฮ็ดเฮ็ดได้ไดก็อันปูนสอบหนึ่งใส่จัก จักโลอันแห่ทรายน่ะ
โอ้แล้วแบบเป็นคู่บ่
อ๋อ
อย่างนั้นก็ถามพ่อเพิ่นแหละเออก็ถาม
ผสมเท่าหน่อย
ข่อยเคย
อืม
พ่อเพิ่นเป็นคู่
เทใส่ห้องน้ำอยู่รถแตกเบิด
บ่
<laughs>
แล้วแต่เพิ่นบอกใส่หินใส่ทรายเท่านั้นเท่านี้แล้วก็เฮาก็เฮ็ดตามเพิ่น
อ๋อ นั่นแหละเพิ่นสิมีกำหนดเนาะถ้าว่าคนเฮ็ดมั่วเนี่ยมันบ่เป็นได้สาวบัวคือข่อยนี่แตกเบิด
แม่น
บ่
แม่นใส่
แต่บ่ถามอ่าคนที่คุ้นเคยเนาะ
ใส่ปูนหลายกว่าอืมกว่าทราย
มันแตกใส่ปูนลายก็แตก
แม่น
อืมต้องใช้แบบพอดี ถ้าว่าหน่อยโพดได้ค่ะ
อืม
แต่ยังน้อยก็มันมีแต่ดินทรายก็บ่บ่จับอีก
มันก็มีแต่ดินทรายกับจะว่าจับอีกเนาะ
อืม
แม่น
ต้องเอาพอดีพอดีเนาะ
อืม
เลย
โดยโดย
อืม เป็นได้ได้สาอันเวลาหนุ่มไทยมาหาหรือลูกชายเจ้าความรู้สึกเพิ่นเป็นได้ไดเด้เนาะ
ภาษาเด็กน้อยแล้วเนาะเพิ่นก็ห่วงอยู่หั้นแหละก็
เพิ่น ห่วงแม่บ่
แม่น
อืม แล้วว่าเวลาออกนอกคลิปแล้วเพิ่นสิเว้าแนวใดเว้าอยู่บ่
ก็บ่ได้ถามดอกก็มาหาซื่อๆก็เอิ้นอยากอันนั้นอันนี้แบบถามอยู่
อืมเพราะว่าลูกชายเพิ่นน่ะเป็นคนขี้อายเนาะ
แม่น
อืมแต่ผู้บางคนนี่เขาเจ้าแบบขาบ่อายเนาะ เขากล้องเขาหยังนำแม่เลยเด้เนาะ
อันนี้เพิ่นอาย
แม่น
อืม ห่วงแม่วะ
แม่
<laughs> โดย ดีใจนำสาวพรเพราะว่ามีคนมาหาหลายเนาะ
แม่น
โดย เอฟ ซี ทั้งเฮายังบ่มีเนาะ
ยังยัง
<laughs> หรือว่าสิเป็นหนุ่มลาวว่าทางเฮาเนาะ มักบ่ขนมลาวกับสาวพร
อันนี้ก็มักว่าเนาะไทยลาวก็
โอ
<laughs> เว้าบ่ฮู้เนาะแม่น
้คอแต่จริงจริงใจคือว่าเนาะ
อืม
อืม
รู้จักนิสัยใจคอก่อนเฮาก็เว้า
โดย
โดย
บ่ฮู้เนาะ
ก็ยังบ่มีว่าแบบคนในใจสาวพร
ยังยังว่างอยู่
ยังบ่มีบ่ ยังว่าง
อืม
เลย
ว่างตลอดนะสาวพรเนี่ยเนาะ
แต่ถ้า สมมติเนาะนี่อันนี้เอ่ยถามไว้สมมติว่าค่าดองลาวเฮานี่สิประมาณเท่าใดจ้ะวะ
อ้าว
<laughs> ถามเพิ่นไว้หั้นนะว่าค่าดองสาวพรเท่าใด
แม่นแม่น ประมาณเท่าไหร่แบบ แบบทางลาวของบ่
อ่ะเอาเงินกีบเฮานี่ล่ะน้องเอ้ย
เงินกีบเนาะ
เนาะเพิ่นยิ้มปิดจ้ะบัวเขินเขิน
ถึกใจบ่นี่เนาะ
สิบอกอยู่ว่า
ถูกใจแล้วบอกโลด
เออเนาะสมมุติซื่อๆเนาะ
เอายันยัน
สมมติ
แม่น
เพิ่นเว้าให้เด้
คนบ่ว่าดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสมมติไว้เนาะ
แม่น
ค่ะเฮาก็มีการต่อรองเด้น้อง
บางคนก็ บางคนก็แบบว่า เอฟ ซี ก็อยากรู้เนาะว่า อ่าถ้าว่าไม่ห้างเนาะก็
<laughs> โดย
แบบ เท่าไรนี่เรื่องคะลอง
บ่ก็แล้วแต่บุคคลเนาะแม่ฮ้างผู้สาว
โอ้แม่ห้างผู้
อืม
ก็
สาวก็อยู่ที่ความคิดของเฮาสองคน
แม่น
แต่ถ้าสมมติเจ้าเจ้าสิเว้าเท่าใดอะเอ้ยถาม
เอ้าเพิ่นบ่ว่าให้บ่ว่าแพงหรือ
จังว่าเจ้าก็เว้าเบิ่งเนาะ
สมมุติเนาะ
โดยแม่นเฮาสิเว้าว่า
เอาก็
สมมุติได้จ้ะพอไหม
แล้วแต่เนาะเอาเอาสามสิบล้านพอบ่หลายดอก
สามสิบล้านบ่ โอ้มีงัวอยู่บ่เนาะ
ก็มีแล้วเนาะคันคันเพิ่นบ่อยากกินก็บ่เอา
เป็ด โอ้ เอาซื้อในตลาดเนาะ
เอาเบาจ้ะ
แม่น
อ
อืมื
มโดยโดยอันนี้ก็ต้องคุยกับพ่อแม่เพิ่น
งัว งัวนี่จักโตถ้าจำเป็นงัว
เลย อ้าว
อ่าบ้านเฮาเนาะถ้าบ้านเฮาได้สะบัวจะเป็นงัวเป็นงัวตายเนาะ
แม่น
แม่นก็เอาสองโตสองโตเนาะ
แม่นบ่เนาะ อืมสองตัว
อืม ก็มีแต่ เงินกับงัวหมดเท่านั้นบ่
อ้าวก็มีของมีคำแน่แหละเนาะ
โอ้ย
แสดงว่ายังบ่หมด
มีคำแน่เพิ่นว่า
ทำเลยจักสะดึง
คำนี่ มาจากสลึงหรือว่าจากบาท
โอ้ย เอา
บ่เว้าได้สลึงเนาะน้องเนาะมันหน่อยเนาะ
แม่น
หาจ้ะเท่าไรจ้ะ
เจ้าสิหาให้ได้บ่
เอ้าสมมุติเนาะถามเนี่ยเราก็ต้อง
จังว่า แม่น
อ้าวในใจเฮาก็บ่อยากได้หลาย
ถาม
<laughs> อยากได้หลายแน่เลย
อ่าเท่าไหร่
ต้องเพิ่นอะไรเอาเอาสองบาทซะไป
โอ้สองบาทเอ้า
สองบาท
แม่นเว้าเพื่อ
น้ำกระเป๋าข่อยหันมีอยู่ได้หลายบาทอยู่ดิ
เว้าเพื่อเด้
ในกระเป๋าข่อยหันหลายบาทอยู่สิมาหาเจ้าเด้อ
เลย
หยอกกันพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือถามความรู้สึกหรือว่าเว้าเซลกันหั่นนะ
แม่นเราหยอกเนาะ แบบเราจะ
เลย
สมมุติซื่อๆเนาะ
แม่นก็บ่ได้ว่าให้
เลย
เอฟ ซี ดราม่าเฮาดอกเนาะ
แม่น
ค่ะเพิ่นต้องฟังเฮา
ยันได้จะบ่อยากเว้าไปยันเพิ่นว่าให้เนาะ
ยันเพิ่นว่าเฮาเว้าหลายแต่ว่าบ้านเฮาสามสิบล้านเนี่ยก็บ่ฮอดห้าหมื่นได้เนาะ
เลยเลย เลย
เนาะ
แม่น
ฮอดได้บ่บ่ฮอด สามสิบล้านโอ้ถ้าเป็นเงินไทยก็บ่หลายพี่น้องเอ้ยแต่เงินกีบนี่โอ้
อืม
สามสิบล้านว่าซั่น ตกใจเลยเนาะ <laughs> โดยถ้าว่าทองกับทองบ้านเฮามันก็มีสองราคาได้บ้านเฮาเนาะ
ตกใจ
แม่น
มีราคาอะไรแน่
หน้าห้านหลังห้านแม่นบ่ล่ะ
นะโอ้
แม่น
จะสิเอาหน้าห้านหรือหลังห้าน
ก็เอาตัวมันคักอยู่แล้วเนาะ
หลังห้านตัวคักคำลอยเนาะ
แม่น
แต่ข้อยก็บ่เคยได้ดอกสาวบัวเอ้ยเว้าให้ฟังแม่น
เว้าไปชื่อแล้วได้ยินเพิ่นเว้าแล้ว
ก็บ่เคยได้ดอกข้อยก็ได้หน้าห้านหลังห้านก็ได้ บ่เคยได้น้ำเพิ่นบุญวาสนายังบ่ฮอดเนาะ
เอาบัด
หึ
เจ้าแต่งงานได้บ่ได้บ่
บ่เขาบ่ได้มีคำมีคิมได้
เออบ้านเดียวกันเนาะ
แต่งกันเองบ่คนละบ้าน
คนละบ้านบ่
แต่งกันเองน้องแต่ก่อน
แต่ก่อนเนาะแต่ก่อน
เออแต่
เด้
แม่น
ก่อนเนาะ
ก็ว่าบ่มีก็มีอยู่อ่าซองสลึง ซองสลึงก็คือว่าให้กันเองนะบ่ได้เข้าเฒ่าแก่ดอกเพราะว่าพ่อเฮาว่า อ่าฮักมักฮักกันกะแล้วแต่ลูก
โดย
อะนะเพราะว่าเงินเฮาเองคือเก่าได้น้อง
โดย
อะนะ
เฮาซื้อให้กันเอง
<laughs> แม่น นั่นแหละพี่น้องเอ้ยมักฮักกันก็บ่หาแต่ว่าสินสอดดอกก็ล้มหลังไม่เองเนาะ
โดย
อันนี้เฮาเว้า <laughs> เว้าตวงให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นฟังดอกว่าอ่า
แม่นถ้าอยู่ลาวเฮาเนาะ
บ้านเฮาเนาะบ้าน
แม่น
อันนี้ก็คือเฮา
เฮาแบบค่าดอง
แม่น
สมมุติซื่อๆเนาะ
ซำใด
บางทีอัน
เรื่องเรื่องมาคอนี่ กงโก้กงโก้ยสามเทื่อสี่เทื่อก็ยังมี <laughs> เข้าไปคอแม่นบ่
แม่น
อืม
เขาเอิ้นคันหมากบ่คันอหย่างคันคออันนี้ ต่อรองอยู่หั่นแหละชาวบัวเอ้ย
โอ้
จนได้เนาะน้องเนาะเป็นบ่บ้านเจ้ากะ
ก็จังว่าแล้วเฮาก็บ่สู้ได้เข้าไปเบิ่งเนาะ
อืม
เพราะว่าคันไปงานดองหยังก็ไปเฮ็ดอยู่เฮือนครัวเฮือนหยังนะซอยเวียกเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน
อืมนั่นแหละก็สิว่าข่อยเคยเห็นแล้วอ้าวรุดได้บ่จินะ <laughs> อ่าต่อรองลงอีก จนได้พุ่นแหละ
บ่
เนาะ
ซุมื้อนี้มึงเพิ่นก็เฮ็ดแบบใหม่บางทีก็คุยกันสองฝ่ายก็ฮอดมื้อก็เพิ่นก็ไปปลงหมดแบบ
อืมนั่นแหละ
โอ้
สบายหั้นเด้
สบายสบายเลย
แม่น
แบบบางเทื่อก็ไล่ใส่ร่วมไปเลยเห็นบ่
แม่น
อืมสบายคือกันพี่น้อง
บ่คือแต่กี้เนาะเฮาแบบว่าบ่ฮู้เด้เฮาว่าโอ้ต้องไปถามอันนี้ถามกันก่อนสองฝ่ายแล้วก็เออฮอดมื้อมาขอก็
เลย อื มตกลงปลงใจกัน
แม่นก็มาขอโลด
อืม
ก็บ่ได้ยาก
แบบ บ่เว้นสิว่าเอาตามเฒ่าตามแก่เนาะแต่ว่ามีหลายก็ให้หลายด้วยความพอใจเนาะ
แม่น
อืมอืมอืม
เป็นหยังซะบัว
เป็นยัง <laughs> ตื่นเต้น
เจ้าตื่นเต้นบ่
บ่ข่อยถามเจ้าเนาะอัน
วะ
บ่
นี้ก็คือสมมุติซื่อๆเนาะบางทีก็
แม่น
สิหลายกว่าหันบางทีก็น้อยกว่าหันเนาะอันนี้ก็คือเฮาเว้า
แม่น
<laughs>
เว้าสมมุติซื่อๆเนาะ
โดย
โอ้ยทางพ่อเพิ่นเข้ามาแล้วเนาะ
โอ้เสียงดัง
ข้าวเที่ยงบ่เนาะ ข้าวพอกินข้าวเที่ยง
แม่นแม่น
อืมพ่อการยังหันอายุเท่าไหร่ก่อนเนาะบ่จื้อบ่
บ่จื้อแล้ว
อืมแล้วก็แต่ว่าเพิ่นเป็นคนแข็งแรงเป็นคนหัน
แข็งแรงอยู่
โดย อ่ะอันนี้ถามคร่าวๆให้ เอฟ ซี เนาะ อยากรู้
แม่น
หรือว่าเว้าเว้าขะดองบ้านเฮาให้ฟังว่าซั่นซะเนาะ
แม่น แม่น
ก็แม่นพี่น้องเอ้ย ถามว่าขะดองสาวพรซำนี่บ่ก็เออก็ต้องถามจากปากเราเองเนาะ <laughs> ต้องร่วมกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตู้
สบายด
สบายดี
ี
หลานบ่นะ
อืม
โดย
ลูกน้องสาวเพิ่นเด้เนาะน้องเจ้าแม่ยิงหรือผู้ชายลูก
โดย
ฮะ
บ่ยังบ่ทันเป็นผู้ชายบ่เด้อ
เว้าเกี่ยงแล้วบ่
ยัง
<laughs> ผู้ชายได้น้องเพิ่นเนาะ
โดย
อืมโดยโดยก็เกิดได้หลายวันเติบแล้วเนาะ
ได้หลายแล้วสิบกว่ามื้อบ่
สิบกว่ามื้อเนาะ
โดย
อืมไปเอาน้องกันเด้อ หายบ่ลูก
บ่
บ่ปากเนาะเงียบ
อืมไปทางเฮาก็บ่มีหยังหลายดอกเนาะ
แม่น
ถามเรื่องราวที่ผ่านมาก็คือเห็นแหละพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าทางน้องเพิ่นก็หลาย เอฟ ซี หลายผู้บ่าวมาหาบ่จักสิเลือกผู้ใดเพิ่นว่า
แม่น
มักคู่คน
ยังข้างๆคาๆอยู่
<laughs> มักคู่คนเนาะสาวพรเนาะ
หนักหมด
โดย
มักเบิด
แต่บ่
เป็นได้อันเอาขึ้นเรียบร้อยแล้วบ่เครื่องเจ้า
ยังยัง
ยังเนาะ
สาวบัวสิ
ถ้าคน
บ่
บ่สิชวนอันเอฟ
โอ้
ซี เด้เพิ่นมาขึ้นซอย
คิดว่าสาวบัวสิมานะ
ยังหลายอยู่
โอ้ยข่อยกะ
เฮ็ดห่างแล้วบ่เนาะ
ข่อยคำทายเนาะ
เห็นแล้ว
อืมโอ้ห่างที่เฮาเห็นนะบ่
แม่นเต็มแล้วอันนั้นยังมาบ้านอีก
อืมเตะ เอาเอามาอีกบ่นี่
เลย
อืมกุ้มบ่ให้งัวกินกุ้มบ่
ก็กลุ่มอยู่หลายหลายกว่าแต่ละปี
อืม โดยโดย
ข่าวเพิ่นได้เด้เนาะข่าวเพิ่นได้เพื่อนก็ได้
โดยโดยไปพวกเราลายชาบัว
เนาะ
ทั้งเอ้ยสิได้ขอตัวเมื่อแล้วน้องหลาเด้อ
เลย
อ่ะสบายด
สบายดี
ี อ่ะสบายดีน้องหลา
สบายดีมึงเนาะสู้มึงเนาะ
สบายดีลูก
สบายดีดู
อ่ะแล้วก็มือก็แบบอ้าว
อายอายพี่น้องเลยเนาะอ้าวบ่เป็นหยังเด้อลูกเด้อ
ยิ้มเด้อจ้ะ ยิ้มเด้อ
ยิ้มงามๆว้าย
อ้าวหันหน้านี้
ขนาดนี้